สวัสดีครับ หลังจากเล็งเจ้านี่อยู่นานนะครับ จนของหมดแล้วก็กลายเป็นของหายากไป วันนี้ก็ซื้อมาสักทีนะครับ มีร้านในไทยขายอยู่นะครับ ราคาดีนะครับ แล้วก็ดูแล้วเป็นของแท้นะครับ เจ้า Goal Zero นะครับ Lighthouse Micro Flash นะครับ อันนี้เนี่ยมันสามารถเป็นไฟฉายได้นะครับที่ 120 ลูเมนนะครับ แล้วก็เป็นโคมไฟได้ที่ 150 ลูเมนนะครับ สามารถชาร์จผ่าน USB ได้ แล้วก็เขาบอกว่า run ได้ถึง 170 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเราใช้ ค่าต่ำสุดในการ setting นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านหลังก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าผลิตจากสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็นำเข้าโดยบริษัท Element 72 นะครับ ที่สำโรง 1,250 บาท นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ มันก็จะมีอยู่ในเรื่องของความสามารถในการทำ dim ได้นะครับ ตัวโคมเนี่ยในโหมดที่เป็นโคมไฟเนี่ย dim มาเป็น 150 ได้ ด้านหน้าที่เป็นตัว แฟลชตรงนี้ก็ 120 นะครับ แล้วก็ชาร์จ USB ได้ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะชาร์จกับตัว แสงอาทิตย์นะครับ เราก็ต้องหาตัวโมดูล โซลาร์เซลล์มาต่อเพิ่มนะครับ ในนี้ส่งมานะครับ ร้านเขาส่งมา Camper Garden เนี่ย นะครับเขาส่ง ผมซื้อมานะครับ แต่ที่เขาส่งมาให้เนี่ยคือ สภาพดีนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไร เปิดออกมานะครับ ก็ไม่มีคู่มือนะ เท่าที่ผมได้เนี่ย ถ้าของเพื่อนๆมีคู่มือหรือว่าอะไรที่เกินกว่านี้เนี่ยบอกผมด้วยนะครับ เรามาหมุนกันดูนะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ ดูแล้วจับแล้วรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ต่อ USB นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัว ที่คล้องนะครับ ไว้แขวน แล้วก็สีเหลืองๆคือสวิตช์นะครับ เปิดไปโหมดต่างๆนะครับ ด้านหน้าก็เป็นไฟฉายนะครับ อันนี้เนี่ยบอกว่ามันจะอยู่ในตัว Demo Mode นะครับ แล้วก็ จะออกจาก Demo Mode ได้ก็คือเริ่มชาร์จจากครั้งแรกนะครับ ลองไปชาร์จเนี่ยก็จะไม่เป็น Demo Mode แล้ว Demo Mode คืออะไร เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ตัดออกนะครับ นี่ Demo Mode นะครับ ก็คือเปิดปุ๊บเป็นไฟฉายกับ นะครับ มันจะเป็นไฟฉายให้เห็น แล้วก็เปลี่ยนเป็นโคมด้านล่างนะครับ แล้วก็ลดระดับก็คือเปิดทุกโหมดให้เราเห็น นะครับ อันนี้คือ Demo Mode นะครับ แล้วก็พอเปิดครบทุกโหมดมันก็จะปิดไปนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะ หายจากการเป็น Demo Mode ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราไปชาร์จครั้งแรกนะครับ เมื่อเราชาร์จเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเขา test ให้เห็นว่า ไฟมัน เปิดยังไงนะครับ แล้วก็ สว่างครบทุกดวงหรือเปล่านะครับ ส่วนสีฟ้าๆนั่นตรงนั้นเนี่ยคือสถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย เหลืออยู่ เท่าไหร่นะครับมีอยู่4ดวง นะครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จกันนะครับ อันนี้ก็สามารถพลิกออกมาแบบนี้ได้นะครับ แต่มันจะไม่ได้ล็อกอะไรนะครับมันก็แค่พลิกด้านเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จกับตัว power bank ดูนะครับ พลิกด้าน แค่เสียบเข้าไปแป๊บเดียวมันก็จะออกจากตัว Demo Mode แล้วครับ มันพลิกได้ง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวลองหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับพอเสียบปุ๊บมันก็จะเห็นว่ามันจะกระพริบชาร์จอยู่นะครับ ส่วนโคมไฟด้านหน้าจะสังเกตว่าก็คือเป็นกระจกนะครับแปะลงไปเลยนะครับไม่มีอะไรกันนะตรงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการ แตกได้เหมือนกันนะครับในความรู้สึกของผม นะครับไม่มี อะไรกันอยู่นะครับซึ่งก็ถูกแล้วแหละปกติถ้ามัน มีที่กันมันก็แสงสว่างก็ออกไม่ได้อีกใช่ไหม นี่ลองเปิดครั้งแรกนะครับกดครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟฉายนะครับกดครั้งที่2นะครับก็จะเป็นโคมไฟแบบเปิดครบเลยเต็มที่กดครั้งที่3ก็คือเป็นโคมไฟแต่ว่าไฟติดไม่ครบทุกดวงนะครับก็คือประหยัดพลังงานลงมากดครั้งที่4ก็คือดับทั้งหมดนะครับ อันนี้คือโหมดการใช้งานของมันครับ เดี๋ยวเราลองไปเทสในที่มืดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะห้องผมนะครับไม่กว้างนะครับกว้างประมาณสัก3เมตรได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง นี่คือเปิดไฟ2ดวงในห้องนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟทั้งหมดเลยไอ้ ดวงที่ติดอยู่นั้นคือเป็นหลอด LED นะครับ อันนี้ผมเปิดนะครับไฟฉายก็สังเกตว่ามันไม่ได้สว่างมากนะครับแต่มันใช้ได้นะครับใช้ในเต็นท์ในอะไรต่างๆได้นะครับแต่มันไม่ได้สว่างเวอร์แบบพวกไฟฉายแรงสูง นะครับ แสงก็จะเป็นสี ส้มนะครับไม่ใช่สีขาว นะครับ ถ้าส่องขึ้นเพดานมันก็สะท้อนอันนี้ผมเป็นโหมดที่เป็น โคมไฟนะครับ เปิดครบหมดทุกดวง นะครับ ก็เปิดในเต็นท์ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาแฉ่งมาใส่นะครับเดี๋ยวไว้ลองกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ลดระดับลงมานะครับดิมลงมา ก็ความสว่างตามนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับเจ้า Goal Zero Flashlight Micro ตัวนี้นะครับ